สวัสดีค่ะ พบกับออมโชคดีมหัศจรรย์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาให้ไพ่เล่าเรื่องของคุณให้ฟังนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านโดยพลังงานรวม ไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอให้รับแต่พลังงานดีๆ สิ่งดีๆกลับไป เรามาดูก่อนนะคะว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงแล้วก็เป็นของใครคะ6ดาบ พลังงานในคลิปนี้นะคะ เป็นของ คนที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต หรือบางคนเปลี่ยนแปลงไปแล้ว บางคนเปลี่ยนงาน บางคนโยกย้ายที่อยู่ บางคน move on บางคน ไม่ได้อยู่ในจุดเดิมอีกแล้ว ไม่ได้รู้สึกแบบเดิมอีกแล้วนะคะ ทั้งที่ก็บางคนยังไม่รู้เลยว่าอนาคตหรือว่าสิ่งที่ เลือกอะทางที่เลือกจะเป็นยังไง แต่ก็ ออกไปนะคะ แต่ก็เดินทาง แต่ก็เปลี่ยนแปลงนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากเล่าอะไรให้คุณฟัง 7เหรียญ ราชินีถือดาบ The High Priestess ไพ่สองไม้เท้า มันเป็นไพ่แห่งการรอคอยนะคะ เป็นความไม่แน่นอน คุณกำลังรอคอยอะไรอยู่ไหมคะ 7เหรียญ บางคนรอคอยเงิน บางคนรอคอยผลลัพธ์ผลกำไร หรือรอคอยสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไป หรือรอคอยใครสักคน นะคะ แล้วก็รอคอยเหมือนมานานมาก อย่างเช่นบางคนรอคอยเงิน รอคอยผลกำไร รอคอย ความรักความเป็นไปนะคะ สถานการณ์นี้นะมันยังมีการคลุมเครืออยู่นะคะ ถึงแม้ คุณพยายามจะชัดเจน คุณพยายามที่จะติดต่อสื่อสาร หรือพยายามที่จะ หาวิธีการจัดการนะคะ แต่ว่าครั้งนี้มันก็ยังดูคลุมเครือยังหาทางออกไม่ค่อยได้นะ The High Priestess นะคะ บางคนเนี่ยมีเซนส์มีสัมผัส แรงมาก แล้วก็ คุณนะคะ มันมีการวางแผนอะไรบางอย่างไว้อยู่แล้ว นะคะ หลังจากที่บางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจ คุณวางแผนในการที่จะ ทำงานเริ่มงานอาจจะเป็นงานที่2งานที่3มีการเดินทางนะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีการวางแผน โดยเฉพาะในเรื่องการต่างประเทศหรือว่า งานทางไกล การเดินทางไกลนะคะ หรือการติดต่อระหว่างประเทศ หรือแม้แต่การ ออนไลน์นะคะ คือมีความคิดอยู่นะว่าจะเริ่มทำอะไรดี แล้วก็มันมีแผนในใจอยู่แล้วแหละนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำเรามาดูซิว่า จะลงมือทำเมื่อไหร่แล้วมันจะดีไหม โอ้โห ไพ่ราชา ดาบนะคะ ราชินีดาบกับราชาดาบ มันหมายถึงอะไร อาจจะหมายถึงการติดต่อเจรจาก็ได้นะคะ การชัดเจนตรงไปตรงมา หรือว่าการโฟกัสในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยเฉพาะในเรื่องความรักนะคะ มันขึ้นมาแบบนี้ก็ต้องอ่านแบบนี้เนาะ มี The High Priestess เข้ามาเนี่ย บางคนเนี่ยเป็นความรักทางไกล เป็นความรักไม่เปิดเผย เป็นความรักที่ยังบอกใครไม่ได้ ยังอยู่ด้วยกันไม่ได้ หรืออาจจะอยู่ ก็ยัง อยู่แบบ เปิดเผยไม่ได้อะค่ะ รอวันรอเวลาที่จะเปิดเผย รอวันเวลาที่จะเดินทางมาหากัน มาพบเจอกัน มาอยู่ร่วมกัน นะคะ มันเป็น คือไม่ได้อยากจะอ่านเรื่องความรักนะ แต่มันมาทางนี้ค่ะ มันเป็นความปกปิดหรือแม้แต่ เงิน ที่คุณรออาจจะเป็นเงินลับๆก็ได้นะคะ หรืองานอาจจะเป็นงานที่แบบยังบอกใครไม่ได้ ถ้าเป็นความรักก็เป็นความรักที่ยังบอกใครไม่ได้ หรือว่า ยังเปิดเผยไม่ได้อะค่ะ มันเป็นความลับ มันเป็นความห่าง มันเป็น เรื่องที่เหมือนยังต้องเก็บอยู่อะแล้วอนาคตมันเป็นยังไงคะ มันจะชัดไหม ทั้งเงินทั้งงาน แล้วก็ทั้งความรักของคุณเนี่ย กับคนนี้กับงานนี้กับเงินก้อนเนี้ย โอ้โห มันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบกระทันหันแบบเซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์เรื่องอะไร เขาเรียกว่า เงิน ถ้าเป็นเรื่องเงิน เงินก้อนนี้อาจจะต้อง รอคอยนานนะคะ หรืออาจจะได้กลับมาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่เต็มกอบเต็มกำนะคะ คือรอมานานแล้วมันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ มันมีเรื่องแบบให้เราได้รู้ให้เราได้เห็นว่า เงินก้อนนี้มันอาจจะ ไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะ มัน อาจจะช้าหรือมันอาจจะได้ไม่ครบถ้วนนะคะ ฉะนั้นคุณอาจจะต้องทำใจ คุณอาจจะต้อง วางแผนชีวิตอะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือแม้แต่ความรักเนาะ มันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจ อาจจะยังเปิดเผยไม่ได้ อาจจะต้องคบกันต่ออยู่แบบนี้ บางคน มีบางฝ่าย บางคนอาจจะ มีความทุกข์ความ เขาเรียกว่าอะไร จำยอมอะนะคะ ในสถานภาพ หรือว่างานนะคะ ในช่วงนี้ในการเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะ อาจจะมีอะไรที่จะต้องโอ้โหลงทุนเยอะ เงินอาจจะต้องใช้จ่ายในการลงทุนหรือว่าในส่วนที่ยังไม่ได้ก็คือยังไม่ได้ก็ยังไม่ได้รับมาในส่วนที่ใช้จ่ายไปก็ยังต้องใช้จ่ายนะคะฉะนั้น ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักต้องจัดการต้องวางแผนให้ดีนะคะเนี่ยต้องวางแผนให้ดี เพราะว่าถ้าวู่วามเป็นไพ่ดาบเนี่ยถ้าวู่วามอาจจะมีการปะทะคารมกันได้ <laughs> นะคะอาจจะมีถ้าเป็นความรักก็จะปะทะคารมกันเนี่ยแหละ ของคู่นะคะของคู่ที่แบบมีความไม่ชัดเจนแล้วอยากจะพัฒนาไปต่อแล้วมันยังพัฒนาไม่ได้คือความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันก็ได้ถ้าอยากไปต่อก็ต้องปรับความคิดความเข้าใจความใจเย็นๆนะคะหรือแม้แต่เรื่องงานถ้าผลีผลามนะอาจจะลงทุนไปแล้วอาจจะได้ผลลัพธ์หรือกำไรอาจจะได้ไม่เป็นไปตามเป้าหมายแล้วก็ อาจจะต้อง เสียเงินบางส่วนนะคะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินวางแผนให้ดีคิดให้ดีค่ะ แล้วมันจะผ่านไปได้นะ ดูซิขออีก2ใบนะคะว่าสรุปแล้วมันจะเป็นยังไง โอ้โหเดี๋ยวคุณจะได้รับความยุติธรรมค่ะ ขอให้ทำสิ่งดีๆเข้าไว้โอ้โห The World นะคะไม่ว่าคุณจะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคใดๆในชีวิตนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รับการตอบแทนที่ดีขอให้คุณตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องในคุณงามความดีนะคะ แล้วอีกไม่นานค่ะอีกไม่นานหรือว่าอาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมอะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเมื่อถึงเวลาที่ใช่คุณจะได้รับผลเรื่องราวดีๆนะคะความรักดีๆความรักจะชัดเจนเพราะว่าจริงๆคุณก็ดูเป็นคู่กันนะแต่ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคหรือว่าผ่านอารมณ์ขึ้นขึ้นลงๆช่วงนี้ได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ชัดเจนจะได้เป็นอะไรที่เปิดเผยจะได้แบบจบแบบ happy ending complete นะคะอนาคตสดใสมากๆนะคะเรื่องการเงินก็เหมือนกัน คุณอาจจะไม่ได้เงินที่คุณรอแต่คุณอาจจะได้มาจากทางอื่นนะคะฉะนั้นเปิดช่องทางการรับเงินหลายๆทางบอกตัวเองอนุญาตตัวเองให้มีความรักดีให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ให้ได้พบเจอคู่ที่จะมาเป็นคู่รักคู่แท้คู่ที่จะมาส่งเสริมกันเนี่ยส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะการงานก็เหมือนกันนะคะขอให้คิดพิจารณาขอให้อันไหนไม่รู้ให้เรียนรู้นะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกระจ่างคุณจะได้รับสิ่งที่ดีได้รับสิ่งที่ยุติธรรมที่สุดที่คุณควรจะได้รับคุณจะได้รับแบบที่คุณคู่ควรนะคะทั้งการเงินการงานความรักนะทุกอย่างสุดท้ายแล้วมันจะชัดเจนมันจะ ชนะมันจะเป็นไปตามเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้นะคะถ้าสิ่งไหนไม่ดีถ้าจะติขึ้นเนี่ย สิ่งไหนไม่ดีมันก็จะออกจากไปจากชีวิตคุณนะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณเป็นคู่ที่เหมาะสมเป็นคนที่เหมาะสม หรือว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินที่มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับแล้ว มันคู่ควรนะคะ ถ้าคุณทำดีที่สุดแล้วอะมันก็จะได้มาค่ะ เงินก้อนนี้จะได้มา ไม่ว่าจะเป็นเงินที่คุณรอ หรือเงินที่มาจากทางอื่น สุดท้ายแล้วคุณจะเป็นที่พอใจอะไม่ว่าจะได้รับจากไหนคุณจะเป็นที่พอใจ แล้วก็ชีวิตคุณจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ปิดความรักเดิมๆที่มันทุกข์มันไม่ดีมัน toxic มันไม่ดีต่อใจ ปิดเรื่องการเงินที่มันฝืดเคืองนะคะ กลายเป็นคนที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อะความรักก็เป็นความรักแท้จริงใจ เป็นความรักที่เปิดเผยได้ เป็นความรักที่ถูกต้อง บางคนได้จดทะเบียนอย่างถูกต้องด้วยซ้ำนะคะ นี่คือไพ่เล่าเรื่องให้คุณฟังนะคะ แล้วก็มันเหมือนคลิปนี้เป็นเหมือนการให้กำลังใจอะว่ายังไงสุดท้ายแล้วชีวิตคุณจะดี ขอให้คุณยึดมั่นในคุณงามความดี ขอให้คุณยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องทำดีได้ดีค่ะ ส่วนสิ่งไหนที่คุณอาจจะทำไม่ถูกต้องเท่าไหร่อ่ะ คุณก็อาจจะมีผลในส่วนนั้นนะคะ จัสติกออกมาให้คำตอบสุดท้ายก็ The World นะคะ สุดท้ายแล้วยังไงคุณก็จะมีความสุขค่ะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงาน The World นะคะ Justice คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณคู่ควร คุณจะได้รับในเวลาที่เหมาะสมค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะคะ